สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเช้านี้ที่ Angkhang กันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
ใส่ครับ
นี่วันนี้อิคคิวซังไปไหนมาครับวันนี้
ฮะ
วันนี้อิคคิวซังไปไหนมา
ไปหมู่บ้านมา
ไปบ้างปานมาวันนี้ไปอยู่กับยายมาทั้งวันใช่ไหมโอ้เป็นไงสนุกไหมครับ ก่อนที่จะกลับบ้านเนาะวันนี้พ่ออิคคิวก็เลยพาท่านผู้ชมจะมาชมนี่บรรยากาศกุหลาบหนูแปลงนี้กัน
นี่พ่อ
ครับผม
รู้เห็นอะไรที่มันติดตันตันต้น
โอ
ดอกซากุระ
โอ้มันมีดอกซากุระหลงเหลือให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยนี่ท่านผู้ชม โอ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอาไม่ชัดไม่ชัด ทำไมไม่ชัด อึบไหนอ่ะทำไมมันไม่ชัดอ่ะ แต่รู้ว่ามันเป็นดอกซากุระนะคิวซังเนาะอันนี้นี่นี่นี่มุมนี้มุมนี้ นี่ โอ้ หลงเรือฮะหลงเรือนะคิวซังดูใกล้ๆ
มัน
นี่นี่นี่
เมื่อกี้รู้เห็นแต่เมื่อกี้นะมันออกมา
หรอทำไมพ่อไม่เห็นเนี่ยทำไมอิคคิวซังตาดีแท้อ่ะถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเราพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศนี่ข้างในตรงเขาเรียกว่าแปลงผัก ผสมผสานจุดใหม่ของ สถานีเกษตรหลวง Angkhang กันสักนิดดีกว่าเนาะที่แน่ๆจะพาชมดอก ลาเวนเดอร์มันสวยมากท่านผู้ชม ดอกออกเต็มเลยไปคิวซังพาท่านผู้ชมไปครับ โอเคท่านผู้ชมเราก็มา ตรงด้านหน้าทางเข้านะครับ ตรงสวนสิริวัณณวรี อะไรนะ Botanic Garden นี่ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะท่านผู้ชม
พ่อ
ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม
นี่
นี่ อันนี้คือดอกอะไรช่าง
ฮะ
ดอกอะไรรู้ไหมครับ ดอกลาเวนเดอร์
ลาเวนเดอร์
นี่ส่งตรงมาจากเมืองนอกเลยนะท่านผู้ชม มี2สายพันธุ์นะ อันนี้สายพันธุ์นี่พันธุ์นี้เลย
พ่อรู้
อ่านเองแล้วกันเนาะ
นี่
<laughs> แล้วก็อะไรอะไร แป๊บแป๊บแป๊บแล้วก็นี่อีกสายพันธุ์นี่
โอ้
ดอกของสายพันธุ์นี้ก็คล้ายๆกัน แต่ว่าไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชม นี่ภายในก็จะมีผัก หลากหลายชนิดนะ ส่วนมากจะเน้นไปทางสมุนไพร
พ่อ รู้เห็นอันนี้
herb นั่นเองครับ มีอะไรครับ
มากอันนี้
โอ้โห มันคือมะเขือ <laughs> มะเขืออะไรเนี่ยท่านผู้ชมดู โอ
ให้ญ่โตมากเลย
ดู ใหญ่มากเลยเนาะ นี่ โคตรมะเขือเลยซันเนาะ และอันนี้ก็คือมะเขือเทศนั่นเองนี่
นี่
ครับโอ้มีสตรอเบอรี่ด้วยนี่เป็นสตรอเบอรี่สายพันธุ์ป่านั่นเอง นี่พันธุ์นี้
อร่อยเหรอ
นี่พันธุ์นี้
ชิมได้ไหม
ชิมได้ แต่ว่ารสชาติจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
ไม่อร่อยที่แปลงอันนั้นเหรอ
ใช่ครับ นี่
นี่
ไหน อ๋อ อันนี้ น่าจะเป็นแก้วมังกรครับ นี่ไงมีชื่อตรงนี้ไงคิวซังเขาเขียนติดตรงเนี้ย เนี่ย อันนี้เป็นชื่อของเขาไม่รู้ว่าชื่อสายพันธุ์อะไรนะ แปะที่ ราวเรียบร้อยแล้ว น่าจะเป็น แก้วมังกรนั่นแหละคิวซัง นี่ น้ำพุไม่เปิดละ ปิดไปละ
ทำไม
นี่ก็มะเขือ มะเขือ คิวซังก้มดูสิ มะเขือ
นี่
โอ้โห มะเขือเต็มต้น โอ้ยตัดไปหลายรอบแล้วนะคิวซัง ดูสิ มะเขือย้อยเต็มเลย ว้าว มันคือสายพันธุ์อะไรเนาะ มะเขือม่วง อ๋อ พันธุ์นี้ พันธุ์นี้ นี่นี่นี่ท่านผู้ชม มะเขือ
มะเขือม่วง
ใช่ครับ
นี่
มะเขือม่วงนั่นเอง ครับผม อันนี้เขาเรียกว่า Swiss chard ครับพี่คิวซัง
ชีวิชาร์จ
ใช่ครับ นี่สตรอเบอรี่
อันนี้อ่ะ
น่าจะเป็นถั่วครับลูก
นี่เหรอ
ครับ
ถั่ว
นั่นไงถั่วนั่นไงลูกเห็นไหมเป็นฝักยาวๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยดำๆน่ะเนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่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 เนี่ยมันเป็นถั่ว
เป็นถั่ว
โอ้ใครอยากจะมาเดินเที่ยวชมด้านในก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ
อันนี้เขาอุ้ย นี่
ครับ
โอ้
มันชื่ออะไร มันชื่ออะไร
อ่านป้าย นี่
อ่านป้ายโอ้ถูกต้องมันชื่อว่า Radish ปลูกเมื่อวันที่ 17 ธันวา65 โอ้โห หัวยังใหญ่เลยคิวซัง
โอ้ยยังใหญ่เลยอะ
ใช่ใหญ่มากดูสิ จับให้ดูนะจะให้ท่านผู้ชมดูซิว่าใหญ่ขนาดไหน ดู นี่คือไอคิวซังอันนั้นคือหัวของ radish นะท่านผู้ชม
อันนี้เขาดึงไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ เคยเห็นปกติหัวเล็กๆที่เขากินกับพวกส้มตำอะไรพวกนั้นนะน้องไอคิวซังเนาะโอเค เราเก็บบรรยากาศภายในเรือน โอ้นกนกนกเห็นไหมเกาะอยู่ที่ผนังเห็นไหมเห็นไหมนี่ นกปลอม
สวย
<laughs> โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราพาท่านผู้ชมไปดูนั่นดีกว่าคิวซัง
ฮะ
กุหลาบหนูที่อยู่ข้างทางดีกว่าเนาะ
โอเค
ไปกันครับ
แล้วก็
โอเคท่านผู้ชมครับผม
พ่อ ดอกกุหลาบหนูมันดิมบานไปที่ตรงนู้นเลยนะ
ใช่กุหลาบหนูจะมีตลอดแนวเส้นนี้เลยนี่ฮะ
เส้นนี้มันจะยาวไปนู่นจนถึงนู่นเลย
ถูกต้องถึงไหนเอ่ย
ถึงนู่นเลย
ถึงประตูฝั่งเกือบถึงประตูฝั่งขาออกเลยใช่ไหมนี่ฮะท่านผู้ชม อยากมาชมบรรยากาศกุหลาบสวยๆงามๆนะฮะก็สามารถมาเที่ยวชมได้ ที่เราเห็นนี่คือตูมดอกหมดเลยนะครับ คาดว่าอีกประมาณ เดี๋ยวอีก 3-5 วันเราจะมาเก็บภาพใหม่นะคิวซังเนาะเราจะมาอัปเดตว่าเวลาเขาบานแบบไม่มีใบเหลือนิดเดียวแล้วก็ดอกเต็มเป็นพวงเป็นพวงเลยทั้งตลอดแนวจะเป็นแบบไหนเนาะคิวซังที่แน่ๆนี่ที่คิวถือนี่คือพวงของดอกกุหลาบหนูนั่นเอง หรือว่ากุหลาบพวงนะฮะนี่ดูใกล้ๆใกล้ๆโอ้ดอกเป็นพวงเป็นพวงเลยท่านผู้ชมดูดูย้อนกลับไปนี่สวยงามตรงบริเวณเรือนสวนผัก Angkhang นั่นเองนะครับ ที่อยู่ตรงข้างๆกับแปลงบ๊วยฝั่งด้านนี้ดูสิบรรยากาศครับผม
พ่อ นู่นอยู่นี่
เป็นไงฮะ
พ่อลองชิมรสเม็ดซากุระอันดำ
เม็ดซากุระอีกแล้วเหรอชิมอีกแล้วเหรอ
ลองชิมดูว่ามันอร่อยหรือว่าเม็ดซากุระสีดำอ่ะ
เม็ดซากุระสีดำสีดำคือสุกงอมเต็มที่นี่ท่านผู้ชมเอ้ยแดงเต็มต้นหมดเลยดูสิเป็นพวงพวงพวง
เนี่ยเห็นไหมต้นซากุระ
ไหนฮะ ใช่อันเนี้ยเม็ดดำเพราะว่าไอ้ที่เม็ดดำๆมันจะเป็นสายพันธุ์จากไต้หวันแน่ๆเลยคิวซัง นี่ดูสิ ว้าว
ไหนลองชิมดู
เดินไปโอ้โห
ชิม
ที่มันตกไม่ต้องชิมต้องมาชิมที่มันอยู่บนต้น
เอาไหนขอชิม
อ่ะเดี๋ยวพ่อเก็บให้
โอ้โหเล็กเจ็บเลย
ฮะอ่ะ
เล็กเจ็บเลย
อย่างนี้ไหม
ลอง
อ่ะ ชิมดูสิ
นะ
ชิมดูสิ เป็นไง
เปรี้ยว
<laughs>
ขม
เปรี้ยวแล้วก็ขมใช่ไหม
ก็ลองชิมดู ถ้าไม่เชื่อดูก็
พ่อชิมละ พ่อเชื่อพ่อก็เลยไม่ชิมดีกว่า แต่พ่ออยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนี่มากกว่าดูสิ ดอกอะไรเอ่ย
ดอกกุหลาบหนู
กุหลาบหนูถูกต้องกุหลาบหนูนั่นเองดูสิสวยงามตามท้องเรื่องที่สำคัญก็คือกลิ่นมันยังไง
หอม
หอมใช่ไหมไม่ต้องไปถึงใกล้ขนาดนั้นก็ได้กลิ่นนะท่านผู้ชมเนี่ย
ถ้าเราอยู่ห่างขนาดนี้มันกลิ่นออกมา
ใช่อยู่ห่างเนี่ยกลิ่นลอยโชยออกมาเลยเนาะนี่ ยิ่งเราเดินมาฝั่งนี้ก็จะยิ่ง ดูสิ สามารถเดินชิลๆสบายๆ เดินเล่นแบบนี้ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนะคิวซังเนาะ บรรยากาศดีใช้ได้เลยดูสิ ดอกกำลังบานสะพรั่งนี่แถวนี้ยังไม่บานนะท่านผู้ชมนี่ ที่เราเห็นตอนนี้ก็คือมันกำลัง ตูมหมดเลยใช่ไหมคิว
ครับ
ดูเลยพาท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆโน่นโซนด้านหน้าลุงๆเห็นไหม โอ้โหไม่ได้มีแค่นิดเดียวนะครับก็ ยาวตลอดเกือบทั้งเส้นแบบนี้เลยดูสิ นี่ โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่อง
อันนี้ก็ปลูกเองหรือว่าทำเอง
อันไหนครับ
เนี่ย
อันนี้ปลูกครับปลูกหมดเลยคิวซังไม่มี ขึ้นเองที่นี่จะเป็นการปลูกหมดเลยแล้วก็ปลูกนานแล้วนะ เกิน10 ปีแล้วเพราะว่าดูกิ่งที่เป็น เขาเรียกว่า โคนต้นของเขานี่ท่านผู้ชม
พ่อ
ครับ
อันนี้ อ่ะมัน ไหนที่เราอันนั้นอ่ะ
อันไหนครับ
ทำไมมันถึงที่เรา มันไว้ที่โคอ่ะ
ไว้ทำไมถึงไว้ที่รั้ว
เอา
ก็ปลูกให้มัน เวลาที่ ยังไงอ่ะเวลาที่ ดอกซากุระบานหมดแล้วมันก็จะยังเหลือดอกกุหลาบหนูให้เราได้ถ่ายภาพเก็บบรรยากาศได้ใช่ไหมคิวซัง
อ๋อ
ก็ เนี่ยฮะตลอดแนวถนนเส้นนี้เลยยาวโค้งออกไปจนถึงเกือบ ตรงสวนบริเวณสวนกลางแจ้งเลยเดี๋ยวเราจะขี่พาท่านผู้ชม ชมกันออกไปสักนิดนึงเนาะว่ามันจะสวยขนาดไหนนะ ที่แน่ๆมันจะเป็น กุหลาบหนูตลอดเส้นทางแบบนี้เลย
ไหม นายลุงพูนกลับมาเหรอ
ลุงพูนกลับมาแล้วอีคิวซังเดี๋ยวจะหาเวลาไปเที่ยวหาลุงพูนไหม ไปไหม ลุงพูนไม่รู้ว่าดูคลิปเราหรือเปล่าเนาะถ้าดูได้ให้ลุงพูนคอมเมนต์หน่อยว่าลุงพูนกลับมาแล้วนะอย่างเงี้ย เนาะ ว่า ลุงพูน ไปเล่นน้ำที่สวนบ้านลุงพูนอยากไปไหม ไปจับปลา อีคิวเคยจับปลายัง ฮะ
ยัง
ยังใช่ไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชม ชมบรรยากาศระหว่างทางออกไปด้านนี้อีกสักนิดหนึ่งดีกว่าเนาะไปกันครับ
ไปเลยครับ
ท่านผู้ชม เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ แบบนี้เลย ว่ามันจะยาวขนาดไหนเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
แต่ที่แน่ๆคือเสียงมอเตอร์ไซค์ดังมากเลยใช่ไหมคิวซัง
ครับ
ไม่สนุกเลยเนาะเวลาเสียงรถดังอย่างนี้เนาะ นี่ คือบรรยากาศ
พ่อ
ครับผม
ที่เราซากุระที่เราชมใช่ไหม
ครับ
ตรงนู้นอ่ะมันร่วงไปหมดแล้ว
ใช่ ล่าสุดต้นสุดท้ายก็ไม่เหลือแล้วใช่ไหมคิวซัง
ไม่เหลือ
ใช่
เหลือแต่กุหลาบหนูเอง
แล้วแต่กุหลาบหนูฮะใช่นี่ฮะ เขียวสลับกับชมพู ก็สวยไปอีกแบบนะคิวซังเนาะ
ครับ
เสียงรถก็ดัง นี่คือบรรยากาศ ฝั่งถนนขาออกนั่นเองนะท่านผู้ชม ดูสิสวยงามตามท้องเรื่อง บางโซนก็ห่างๆหน่อย แต่โซนไหนที่มันอยู่ติดๆกันแบบนี้มันก็จะสวยงามมากๆเลย ดูสิเป็นพวงๆเลย โอ้โห
มันยาวไปถึงนู่นเลยนะ
ใช่ ยาวไปถึงบนนู้นเลย ดูสิอ่ะโอเค พาท่านผู้ชมชมประมาณนี้เนาะคิวซังเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไปคลิปปิดคลิปกันด้านบนนู้นดีกว่าเนาะคิวซังเนาะ
ครับ ครับ
ไปกันครับโอเคท่านผู้ชม เราก็ครับ
พ่อ จูนี่
อะไรเหรอ มีอะไร
ฮะ
บรรยากาศ
นี่พ่อ
ฮะ
อันนี้โอ้โหลือ
ไหน
ดูอันนี้ดื้อมากเลย
อ๋อ มันคือ
ซากุระ
ลูกอะไร มันคือลูกซากุระนั่นเอง
อันนี้มันลื้อ มันดื้อมากเลยอ่ะ
ดูสิ มันอะไรนะ
มันดื้อ
มันอะไรนะ
ฮะ
มันอะไรนะ
มันดื้อ
มันอะไรนะ
มันดื้อ
มันดื้อ ทำไมมันดื้อล่ะ
มันออกเต็มมากเลยอ่ะ
<laughs> มันดก
ฮะ
มันดก
มันหลบ
ใช่ ไม่ใช่ มันไม่ได้ดื้อ ดูท่านผู้ชม
ดู
ดูสิ เต็มต้นเลยแดง
พ่อ ดูนี่
ฉ่ำน่ากินมาก
นี่
ไหน ชิมเหรอ อ่ะ ชิม
โอ้ลองชิมดูผมไม่ได้เนอะ
อ่ะได้
โอ้
<laughs> เป็นไง
นี่เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยว
<laughs> อ่ะ โอเค วันนี้เราก็เก็บบรรยากาศ ดอย Angkhang นะครับ กุหลาบพวง ให้ทุกท่านได้ชมกันประมาณนี้เนาะคิวซองเนาะ หวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยนะฮะ เนี่ยโซนนี้ก็ยังมีตลอดทั้งแนวเหมือนกันนะ แต่ด้านบนจะเป็นกุหลาบอีกสายพันธุ์หนึ่งละ แต่กุหลาบหนูอาจจะอยู่ทางโซนด้านนี้ นี่ โซนที่อยู่ตรงบริเวณสามแยกนั่นเองเนาะคิวซังเนาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ ด้านในก็จะเป็นดอกอะไรคิวซังด้านใน
อืม
นี่ด้านในนี่เป็นดอกอะไรนะ
ลอเจกกี้
ฮะ
ลอเจกกี้
ดอกอะไรนะ
ฮะ
ดอกอะไรนะ ดอกคาโมไมล์
เดี๋ยวข้าวไม้
ใช่ มันคือดอกคาโมไมล์ไม่ใช่ดอกแจ็คกี้ ดอกแจ็คกี้คือดอกอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ นี่ดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆ นี่เป็นพวง อะไรนะคิวซัง เป็นพวง ดอกกุหลาบพวงแล้วก็ดอกตูมตูมนี่ตูมเต็มเลยนี่อิคคิวซังเขี่ยๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้เนาะหวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยคงจะหายคิดถึงดอย Angkhang กันได้บ้างเนาะไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้อย่าลืมอะไรนะครับอิคคิวซัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆซังด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ อิคคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศดอย Angkhang แบบนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันต่อไปเรื่อยๆเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนี่เป็นท้ายด้วยกุหลาบหนูสวยๆนะครับ